สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปแนวทางของหุ้นดาวโจนส์ VP นะครับแล้วก็ดาวโจนส์สตาร์นะครับสำหรับวันเสาร์อาทิตย์นะครับจะมีแค่2ดาวโจนส์นะครับ หุ้นดาวโจนส์ปกติหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ ก็ก่อนไปรับชมแนวทางของวันที่31นะครับเรามาสรุปผลของเมื่อคืนก่อนนะครับ ดาวโจนส์ VP นะครับผมให้เด่นไปที่5และก็6สูตรฟันไปที่5ผล08275นะครับก็เข้ามาที่5หลักหน่วยล่างนะครับ มาตัวเน้นตัวฟันนะครับ และที่สำคัญนะครับเข้าคู่เจาะ2ตัวเน้นนะครับ5 7ล่างนะครับมาตัว ชุดเม็ดเดียวด้วยนะครับก็ถือว่า แนวทางของหุ้นดาวโจนส์ VP นะครับก็เดินทั้งเด่น2ตัวแล้วก็เจาะ2ตัวเน้นนะครับก็รับกันไป2เด้งนะครับ เด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับมาที่5หลักหน่วยล่างนะครับมาตัวชนกับเด่น2ตัวนะครับแล้วก็8หลัก10บนนะครับ ก็มาทั้ง5และก็8นะครับสำหรับเด่น3ตัวมา1 2ตัวก็ถือว่าแนวทางของหุ้นดาวโจนส์ VP นะครับก็ยังเดินดีต่อเนื่องเช่นเดิมนะครับถ้าเพื่อนๆติดตามเสมอจะทราบดีนะครับก็ยินดีกับเพื่อนๆสมาชิกด้วยนะครับ เรามาดูผลของดาวโจนส์สตาร์นะครับผมให้เด่นไปที่3และก็4สูตรฟันไปที่3นะครับ ผล2 9 5 3 4นะครับก็เข้ามาที่3หลัก10ล่างนะครับแล้วก็4หลักหน่วยล่างนะครับมาทั้ง2ตัวนะครับทั้งตัว เน้นตัวรองนะครับมาเป็นคู่2ตัวล่างนะครับ และก็ที่สำคัญนะครับเข้าคู่เจาะ2ตัวนะครับ3 4ล่างนะครับมาตัวรองนะครับตัวเน้นตัวฟันไม่มานะครับ เด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับมาที่3ตัวชนกับเด่น2ตัวนะครับมาที่3หลัก10ล่างนะครับ ก็มาแค่ตัวเดียวนะครับแต่ ก็มาเป็นคู่2มาเป็นตัวชนกับเด่น2ตัวนะครับ ก็สำหรับดาวโจนส์สตาร์นะครับก็รับกันไป3เด้งนะครับรูด3ล่างแล้วก็รูด4ล่างนะครับแล้วก็เจาะ2ตัว3 4ล่างนะครับ ก็ยังเดินดีต่อเนื่องเช่นเดิมนะครับสำหรับดาวโจนส์สตาร์นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูแนวทางของวันนี้กันต่อนะครับ เรามาเริ่มมาที่เด่น2ตัวนะครับของดาวโจนส์ VP นะครับเด่น2ตัวนะครับสูตรคำนวณได้ที่9แล้วก็0นะครับสูตรฟันไปที่0ตามสูตรคำนวณนะครับยังให้ระวังเลขเบิ้ลหามไว้นะครับมีโอกาสมาได้ 50% นะครับสำหรับดาวโจนส์ VP นะครับ4ชุดหลักนะครับก็จะมี95 99นะครับแล้วก็0509ชุด3ตัวสูตรฟันไปที่509เด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับสูตรคำนวณได้ที่5 8และก็1นะครับ สำหรับเด่น2ตัวนะครับ9และก็0นะครับไม่ชนกับเด่น3ตัวนะครับเพราะฉะนั้นถ้าในกรณีที่ไม่ชนกันนะครับก็ย้ำเสมอนะครับว่ามีโอกาสมาเป็นคู่2ตัวได้นะครับอาจจะมา95 98 91หรือ05 08 01นะครับ95 98นะครับจะมีอยู่ในชุดเจาะ2ตัวนะครับแล้วก็95อยู่ในชุดตัวเน้นตัวฟันด้วยนะครับ05 08เช่นเดียวกันนะครับ อยู่ในชุดตัวเน้นตัวฟัน สำหรับ 0191 นะครับถึงแม้จะไม่มีในชุดเจาะ2ตัวนะครับก็ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับ สำหรับ 9 และก็0นะครับส่วนตัวผมให้เน้นไปที่ 0 ตามสูตรฟันนะครับและก็รองไปที่ 9สำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับและก็อย่าลืมเลขเบิ้ลหามไว้นะครับมีโอกาสมาตามสูตรคำนวณนะครับ สำหรับชุด2ตัวนะครับให้เน้นไปที่ 0509 นะครับตามสูตรฟันนะครับให้เน้น2ชุดนี้ไว้ก่อนนะครับแล้วก็รอง 95 แล้วก็ 99 นะครับ สำหรับชุดเม็ดเดียวนะครับสูตรฟันไปที่ 09 สำหรับชุด2ตัวเม็ดเดียวนะครับ ชุด3ตัวนะครับสูตรผมให้เน้นไปที่509นะครับตามสูตรฟันนะครับและก็รองไปที่209นะครับ และก็รองไปที่105ตามลำดับเช่นเดิมสำหรับชุด3ตัวนะครับ ก็ย้ำเสมอนะครับว่าชุด3ตัวให้นำไปใช้ทั้ง3ชุดไว้ก่อนนะครับแล้วค่อย มาเน้น ตามที่ผมวิเคราะห์ไว้ให้นะครับ ในส่วนของ4ชุดหลักเช่นเดียวกันนะครับ ก่อนที่จะมาเน้นชุดเม็ดเดียวนะครับแล้วก็ชุดเน้นนะครับให้นำไปใช้ทั้ง4ชุดไว้ก่อนนะครับแล้วค่อยมาเน้น ชุดเม็ดเดียวที่ผมเน้นไว้ให้นะครับ เด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับ ผมให้เน้นไปที่5นะครับและก็รองไปที่8รองไปที่1ตามลำดับนะครับสำหรับเด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับก็หวังว่าแนวทางของดาวโจนส์ VP นะครับ จะเดินต่อจากเมื่อคืนนะครับ ก็ยังเชื่อมั่นในแนวทางเช่นเดิมนะครับก็ต้องย้ำเสมอนะครับว่าแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับยังไงเพื่อนๆสมาชิกโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งนะครับแล้วก็ก่อนนำไปใช้ทุกครั้งด้วยนะครับย้ำเสมอกันทุกคลิปนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูแนวทางกันต่อของแนวทางของหุ้นดาวโจนส์สตาร์นะครับ เด่น2ตัวนะครับสูตรคำนวณไปที่4และ5นะครับสูตรฟันไปที่5 4ชุดหลักนะครับก็จะมี4 2 4 6 5 2 แล้วก็56ชุด3ตัวนะครับสูตรฟันไปที่7 5 2เด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับสูตรคำนวณไปที่7 0 และก็3นะครับ สำหรับ4และก็5นะครับเด่น2ตัวนะครับไม่ชนกับเด่น3ตัวนะครับเพราะฉะนั้นก็ คล้ายๆกับแนวทางของหุ้นดาวโจนส์ VP นะครับมีโอกาสที่จะมาเป็นคู่2ตัวได้นะครับอาจจะมา4 7 4 0 4 3 หรือ5 7 5 0 5 3นะครับ47นะครับ40 แล้วก็43นะครับ ทั้ง47 40นะครับไม่มีในชุดเจาะ2ตัวนะครับแต่43มีนะครับ57 50นะครับไม่มีในชุดเจาะ2ตัวนะครับแต่53มีนะครับเพราะฉะนั้น ชุดที่ไม่มีนะครับถึงแม้จะไม่มีในชุดเจาะ2ตัวนะครับเพื่อนๆก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับมีโอกาสมาเป็นคู่2ตัวได้นะครับ สำหรับ4และก็5นะครับส่วนตัวผมให้เน้นไปที่5นะครับเพราะว่า5ในสูตรย่อยนะครับมีชนกันหลายสูตรนะครับ แล้วก็เป็นตัวเน้นตัวฟันด้วยนะครับผมให้เน้นวิ่งรูด5รองไปที่4สำหรับเด่น2ตัวนะครับ สำหรับชุด2ตัวนะครับให้เน้นไปที่ชุด52แล้วก็56ให้เน้น2ชุดนี้ไปก่อนนะครับแล้วก็รองไปที่42 46สำหรับชุดเม็ดเดียวนะครับชุดเม็ดเดียวสูตรฟันไปที่52สำหรับชุดเม็ดเดียวดาวโจนส์สตาร์นะครับ สำหรับ ชุด 3 ตัวนะครับชุด 3 ตัวสูตร ผมให้เน้นไปที่ 752 นะครับตามสูตรฟันนะครับชุดนี้ให้เน้นไว้ก่อนนะครับและก็รองไปที่ ชุด 852 นะครับชุดนี้ ในสูตรย่อยนะครับทุกตัวมีชนกันหลายสูตรเช่นเดียวกันกับ 752 นะครับเพราะฉะนั้นให้ระวัง กันทั้ง 2 ชุดไว้ก่อนนะครับ แต่ถ้าจะเน้นนะครับให้เน้นไปที่ 752 รองไปที่ 852 และก็ตัวรอง 156 นะครับถ้าเพื่อนๆจะนำไปใช้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ สำหรับเด่น 3 ตัวมา 1 2 ตัวนะครับผมให้เน้นไปที่ 3 รองไปที่ 7 นะครับและก็รองไปที่ 0 ตามลำดับสำหรับเด่น 3 ตัวมา 1 2 ตัวนะครับ ก็สำหรับแนวทางนะครับทั้งดาวโจนส์ VP แล้วก็ดาวโจนส์สตาร์นะครับก็สรุปให้ครบถ้วนเช่นเดิมนะครับก็ย้ำเสมอนะครับว่าให้นำไปใช้เป็นวิ่งรูด19ประตูก่อนนะครับแล้วค่อยมาเจาะ2ตัว 3 ตัวตามที่ผมเน้นไว้ให้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ